เปเสสีส่งไปแล้ววัจเนนะด้วยคำว่า ตวังอันว่าเจ้าข้าชาจงไปตวังอันว่าเจ้ารัตวาให้แล้วปนาการังซึ่งเครื่องบรรณาการ เอตัสสะเนสาทัสสะแก่นายผ่านนั่น ยัตวารู้แล้วคมนากาลังซึ่งการเป็นที่ไปเอหิจงมาอิติดังนี้ สาปทจริกาอันว่าหญิงผู้รับใช้ใกล้เท้านั้นคตวาไปแล้วทัตวาให้แล้วปนาการังซึ่งเครื่องบรรณาการ ตัสสะเนสาทัสสะแก่นายผ่านนั้น ปุชิถามแล้วว่า ตวังอันว่าท่านขมิสสีจักไปกะทาในการไรอิติดังนี้ เนสาโทอันว่านายพรานอาหะกล่าวแล้วว่า อาชาในวันนี้อาหังอันว่าเราวิกีนิตวาขายแล้วมังสังซึ่งเนื้อ นิคมิตวาคมิสามิจากออกไป อสุกะทวาเรนะนามะชื่อโดยประตูโน้นปาโตวะในเวลาเช้าเที่ยว อิติดังนี้